โอ้ พอตำรวจจอด FC
ทุกคน FC ค่ะ
ฮะ
FC
นี่ไหม FC ไหมมิตรรุ่นนี่ติ FC
รุ่นแม่ค่ะ
FC นุ่มโจไหมนี่ไหม
อันนี้ก็แม่น
หูจักนุ่มโจยี่ติ
ฮูจักครับบ่ฮู้จักดอก บ่ฮู้จัก บ่รับบ่รับบ่นอน ลงไป บอสขึ้นไว้ที่จังเลย
น้อยครับแมนครับ คนหลายอยู่วันนี้
โอ้ใครอยู่ใครอยู่หรอกฟ้าแจ้งแล้ว
บ่หลายจังไหนเขาซื้อออนไลน์กัน
โอ้ดาวออกแล้ววะ
โอ
บ่ได้ขายหน้างานเลย
้
บ่ทัน
อ้าวสวัสดีครับพี่ เวียนพูดดังเวียนพุ่น
ฮะ ได้นะ
ไหนเนี่ย
เอ๊ะมืออื่นนี่
เรื่องขนาดนี้
บอสคะ
ปฐมกำลังมาบอก
มาแทนลงนี่หาท่านมาลง
นี่ไงกำลังจะมาถึงนี่
เขาตั้งนี่เขาก็ตั้งหัน
เอาไอ้ที่เขาจะทำกระสีด้วยทั้งที่
นั่นลาปฐม
พรุ่งนี้ค่ะ
โอ้รถปฐมเรียนมาน้ำห้องแล้วหันน้ำกวน
อ๋อก็ดีตัวนั้น
แมน
ห้องนะเขาสิมาเบิ้ง
เอา
แมน
นิดหน่อยเขาสิมาเบิ้ง
ถามมาเบิงชอบมากเออคุณแม่มาแค่ค่ะคุณแม่มาแค่
กับสองมือพร้อมกันรถเออ สองมือพร้อมกันเลย
แม่มาแค่ มาเมื่อนี้บัตรของบัตรเดียวพี่น้องทางนั้น
พี่น้องคนไร้ครับ
น้องก็มีกล่องโอ้ยพี่น้องบัตรเดียวทางนั้นบอสให้น้องไทยแน่เอาอีกเลยสิได้ไหม หนึ่งสองสาม แล้วจะสิทงไม่ใส่วันนี้ดาวข้ามบ่
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ อันประเทศลงมายังไม่มีรองเท้าดิ
โอ้ยน้องเจ้าเนี่ย
เออ
บอสต้องใช้รองเท้าบูทเด้อ
นี่ไหม
เกิดบูท
จะลงไปไอ้มันก็เลยประเทศลงรองเท้านี่
ถอดเสียสละที่ละ
นั่น
โอ้ยอย่าว่าบ่ขึ้นมาเด้อ
เจ๊
เอาไปว่างไว้เส เพิ่นลืมรองเท้าเพิ่นแต่แล้วใส่คู่สำรอง ใส่คู่สำรอง
โอ้ยเลยเด็ดจริง
บ่ได้เอามาบ่ได้บ่บอกไว้เนาะ บ่เห็นนี่อยู่หน้าบ้าน มันถือขี้ตมแต่ว่าขี้ตมครั้งนี้มันขึ้น เอาถุงเท้าให้ เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์บ่วะ
บ่ บัดนี้ยกอะไรลงไปเลยบัดนี้
ยกไปวะ
ยกแล้ว
ป้าแจ้งแล้วครับพี่น้องครับ ทางขึ้นเขาพระวิหารพอดีครับนี่ตรงไปนี่ครับประมาณ10 โลเนี่ยเราถึงเขาพระวิหาร
โยกลงไปเลย ลงไปเราไปตั้ง เราไปที่เรื่องของเรากลับ
บรรยากาศหน้างานสดๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาต ให้ลูก
เอาเลยครับคนใส่เกือบอยู่ รถบัสได้จอดข้างนอกด้วยครับเพื่อรถบัสทีมงาน คิดว่าคนกี่หลายอยู่หรอครับพี่น้องครับ โอ้โหรถจอดเป็นสายเลย เริ่มมาแล้วครับคนเริ่มมาแล้ว มีมันจืดป่ะครับทางในจืดป่ะ
นิดหน่อยถึงปานกลาง
บอกครับพ่อในนางอยู่ดอกเนาะ
แมน อันฝนเมื่อวานเนี่ยฝนมันตกเมื่อนี้แดดแต่ว่ามันลิ่นมาก
พี่น้อง เพิ่นโฆษณาล่วงหน้าโดนบ่ก็โดนอยู่ดอกที่
2 เดือน
คนหัวจักหลายอยู่ดอก
แต่ว่า
อันนี้งานอย่างนี้ง
งานมวน
านมวนเลยเสือ
<laughs> มาจ้างมวนซื่อๆเนี่ย
มันขายบัตรเท่าใดหนางาน
150ป่ะ
150 บาท
แล้วขายออนไลน์100
พอซื้ออยู่ดอก
ขายออนไลน์100ก่อน มัน คนไก่บ่บ้านได้ได้ไปได้ดอกคนไก่
มันบ่มีโดนเนาะ
แมน
งานแรกเลยนี่ของอีสานนี่
3 ปีแล้ว
บ่หมายถึงว่าตั้งแต่เปิดวงมาเรียนอีสานงานแรกเลยนี่อยู่นี่
แมน แมนกันทะลักนี่
ตั้งแต่สาวหน่อยเปิดวงนี่งานแรกเลย
ย้ายมาถ่าย
แหมบีบซี่แหมมีแตะลุนหัวเขียนตัวนี้
กดไลค์กดไลค์ให้นะ
หนึ่งสองสาม เอาอีกรูปไหม
เอาสัก 3 ลูก
หนึ่ง สองสาม
เอาเวทีเอา
หนึ่ง สองสาม
พอเรียนถือไปให้หน่อยเดี๋ยวจะถือเสื้อผ้า
ใช้ได้ไหมโอเคป่ะ
โอเคแล้วเนาะปลดเลย
ใครจะบอกมาแล้วจัดการให้ อยู่ไหน
ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กแล้วดึงขึ้นเลย
เขาอยู่ไหน
นี่ปลั๊กอยู่นี่ นี่ไงนี่
ถอดแล้วใช่ปะ
ตอนนี้ เดี๋ยวไทยอีกจะ2 นาทีกันนี่
ไม่รู้ว่าวันนี้นอนไหน หน้าวัดมี ก็ดี
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ วันนี้
เวลา
บ่ายโมง
โอเค
ผมพิมพ์ในข้อความเฟซละ
มาหอดหลังเวทีแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องว่าพี่น้องมาหลายไปปานนี้ โอ้ทางหลังก็จืดแท้เนาะ
เจ้าลุกกันแล้วไปเข้ากันละ พบกับน้องแรมโบ้
กำลังเข้าครับคนครับ ตอนนี้เป็นทีมงาน รถแห่สาวน้อยครับ ตอนนี้กำลังทำการแสดงอยู่ตอนนี้ครับ